สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับก็จะมาประกาศของรางวัลนะครับ กิจกรรมคลิปนี้มีกี่ท่านั้นสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนี้ คนที่ได้รางวัลผมจะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ใครที่ได้รับรางวัลไปแชทถามผมได้ที่ Facebook Aek Indy นะครับผมจะขึ้นหน้าจอไว้ตรงนี้นะครับการรับของรางวัลนี่จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับฟรีทั้งหมดเลยนะครับถามว่ากิจกรรมจะมีอีกไหมก็ยังตอบไม่ได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปีนี้นะครับก็สิ้นสุดปี 2021 แล้วปีนี้นะผมก็ไม่ได้ อย่างที่วางแผนเอาไว้นะครับเพราะว่ามันเกิดสถานการณ์ที่โควิดแล้วก็ไม่สบายนะครับเจ็บนู่นเจ็บนี่เยอะแยะมากมายนะครับก็เลยไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่สำหรับปีนี้นะครับผมก็เลยพยายามทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อให้ผมได้ ออกกำลังกายฟื้นฟูร่างกายนะครับแล้วก็ฟื้นฟูท่าต่างๆนั่นเองนะครับถ้าใครได้ติดตามมาก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมผมถึงทำกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับครอบครัวนะครับร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนยังไงเจอกันในปีหน้านะครับปี 2022 นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาเสมอสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย